เทวดาประจำวันเกิดวันจันทร์ คือพระจันทเทพบุตร บทสวดมนต์ว่าดังนี้ เทวราชา จันทเทโว ปิตะทานวันโน ปิตะทานวัตถิโก อัสสวาหนังกัตวา จักกวาลานุ ยันโต ปาจีนะ ทิสายะทิทะโกวะ ตังนะมามิหัง คาถาแบบย่อว่า อิระชา คะตะระสา ให้ว่าจำนวนสิบห้าจบ